ศาสนาหรือหลักธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการที่จะเอามาประยุกต์ให้คนเข้าใจนะคะแล้วก็อยากจะเน้นในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มตามหาว่าจริงๆวันนี้เราไม่ได้มีเพียงหนึ่งบทบาทเราไม่ได้มีเพียงหนึ่งหน้าที่วันนี้ทุกท่านที่อยู่บนเวทีมีหนึ่งบทบาทและหนึ่งหน้าที่เรากลับลงไปเราก็จะมีอีกหลายๆบทบาทและหลายๆหน้าที่
เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งโจทย์ตรงนี้ว่าชีวิตมีคุณค่า เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาดีที่สุดนั้นก็คือการออกไปป้องปราม แต่ถ้า ปัญหามันเกิดขึ้นเราก็ต้องรองรับ
ทั้งคนทำงานศาสนาทั้งคนที่ช่วยเหลือแก้ไขเหนื่อยกันทุกฝ่าย แต่สุดท้ายก็คือว่าให้เราคิดว่าทุกคนคือ ลูกหลานเรา ทุกคนคือเยาวชนของเรา ถ้าไม่ให้มันเกิดปัญหา เราก็ไม่ต้องมาแก้ แต่ถ้ามันถึงวิธีแก้เราต้องไม่ซ้ำเติม
ซิสเตอร์เชื่อว่าการฟังเป็นแม่ของการเรียนรู้ การอยู่กับเด็กเยาวชน อยู่กับคนผิดพลาด การฟังเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นนี่คือมุมหนึ่งที่ถ้าเกิดรู้จักมีวิจารณญาณ สามารถเลือกตัดสินในสิ่งที่ถูกก็ได้
แก้วใบเดียวกัน บางคนบอกว่าน้ำมีครึ่งหนึ่งอีกบางคนบอกว่าน้ำ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง แต่มันก็คือครึ่งหนึ่ง
เข้าหัวข้อที่เราเสวนากันในวันนี้นะครับ ในมุมของแต่ละศาสนานะครับ ก็คือสิทธิเสรีและศักดิ์ศรีมนุษย์ครับ เราฟังมุมมองของพุทธศาสนากันก่อนนะครับ จากท่านพระมหานภันธ์
คือเข้าใจว่าจริงๆวันนี้ต้องขออนุโมทนาภาษาพระก็คือขอบคุณนั่นเองคณะผู้จัดนะครับซึ่งเลือกประเด็นที่โยงกับเรื่องศาสนาแล้วก็ใช้คำที่งดงามมากสิทธิและเสรีในที่นี้อาจจะหมายถึงตัวเราเองในแง่ร่างกายยิ่งสำหรับโดยเฉพาะเยาวชนเป็นเรื่องจิตวิทยาที่เราเข้าใจว่าน้องๆเยาวชนจะไม่ได้คิดเหมือนนักบวช และเวลาเราแนะนำใครให้มีชีวิตที่ดีขึ้นมันอยู่บนฐานของชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเรา และหลายอย่างในมุมมองศาสนาก็มันมีการแปลเปลี่ยนไปเป็นอนิจจังมันเป็นไดนามิกเนาะฉะนั้นง่ายๆเลยเวลาถามว่าก่อนวัยอันควรเนี่ยควรจะเป็นวัยไหนที่รู้จักความรัก ยกตัวอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย อภิเษกสมรสพระชนมายุ16แล้วถามว่าทรงรู้เรื่องเพศศึกษามาตั้งแต่พระชนมายุเท่าไหร่ไม่มีระบุไว้ในคัมภีร์ แต่จะบอกว่าประเด็นคือความเหมาะควรเนี่ยบริบทมันแตกต่างกันฉะนั้นณวันนี้อาตมาว่าเราต้องสมดุลระหว่างมุมมองศาสนาที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับด้านหนึ่งสิทธิและเสรีภาพของเด็กของเยาวชนที่ในที่สุดแล้วอาตมามองว่าบางครั้งเนี่ยการรู้จักไตร่ตรองพิจารณาด้วยตัวเองและไม่ได้เชื่อสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกเสมอไปอาจจะนำมาสู่ชีวิตที่ดีงามยิ่งใหญ่ก็ได้ ฉะนั้นนี่คือมุมหนึ่งที่ถ้าเกิดรู้จักมีวิจารณญาณ สามารถเลือกตัดสินในสิ่งที่ถูกก็ได้
ขออนุญาตอย่างนี้ว่า ถ้าย้อนไปในอดีตก็คือสตรีในศาสนาอิสลามก่อนที่ศาสดามุฮัมมัดจะมาเนี่ย สตรีถูกฆ่าฝังทั้งเป็นแต่แรกเกิด เพราะมองว่าผู้หญิงไม่มีศักดิ์ศรี และไม่ควรจะให้มีลมหายใจเป็นภาระของครอบครัว แต่เวลาศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งสิ่งแรกที่ศาสดาเน้นแล้วย้ำมากก็คือลูกที่เป็นสุภาพสตรี ต้องดูแลและต้องให้เกียรติและสตรีก็คือเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีในครอบครัว ตอนที่เรียนด็อกเตอร์เนี่ยผมได้คุยกับภรรยาวันนี้ภรรยาผมมาด้วย ผมจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งก็คือเพศศึกษา ภรรยาผมต้องบอกว่า ถ้าเรียนจบด็อกเตอร์แล้วเขียนเรื่องนี้เนี่ยสังคมจะรับได้ไหม นี่คือสังคมไทยเรานะจะไม่รับเรื่องพวกนี้แต่ผมบอกว่าปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เด็กไม่เข้าใจว่าเพศศึกษาไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องป้องกันไม่ใช่มาแก้ปัญหาหลังจากที่เกิดปัญหานะครับก็เลยบอกว่า ถ้าเราได้คุยกับเขา ได้ไปเป็นวิทยากรเรื่องมหันตภัยทางเพศ สิ่งที่เกิดมาจากการ ได้พบได้สัมผัสแล้วก็ให้เด็กเขียนหลังจากพูดเสร็จนะ เด็กประมาณ200คนเอากลับมานั่งอ่านแล้วบอกว่าไม่ถึง50คนก็น้ำตาไหลแล้ว มันเป็นภัยที่ใกล้ตัวลูกสาวเราในปัจจุบันจริงๆดังนั้นไม่ใช่บอกว่าเด็กเขาผิดแต่ภัยรอบตัวเขาเนี่ยเยอะมันก็จึงมาเป็นหัวข้อที่เราจะพูดกันด้วย
เรามนุษย์นะครับเรามีร่างกาย เรามีจิตใจ เรามีวิญญาณจะแบ่ง2หรือแบ่ง3ก็ตามแต่นะฮะทั้ง3ส่วนนี้มีคุณค่าทั้งสิ้น นะฮะกำลังบอกกับเราว่าชีวิตของเราเนี่ยมีคุณค่านะเพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเรามาให้มีคุณค่าให้มีศักดิ์ศรีนะและพระเจ้าให้เรามีความพิเศษด้วยมีเสรีภาพเพราะฉะนั้นเราต้องรู้คุณค่ารู้ศักดิ์ศรีแล้วก็รู้เสรีภาพในชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานให้นะใช้ชีวิตให้ถูกครรลองคองธรรมนะฮะ เพื่ออะไรครับเพราะอะไรครับนะในข้อที่19ก็บอกว่าเราเป็นวิหารของ พระเจ้านั่นเองนะครับเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยฮะเราต้องฝึกในการที่จะควบคุมความคิดควบคุมความปรารถนาควบคุมการประพฤตินะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรก็ตาม อะไรต่างๆที่เป็นอบายมุขที่จะเข้าสู่ชีวิตจิตใจแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราในการมีชีวิตอยู่ของเรา เรื่องที่ใหญ่ที่สุดของเราคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกในการดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์นะครับและเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมควรนะครับพระเจ้าก็จะอวยพรเราให้ดำเนินชีวิตเข้าสู่ชีวิตวิวาห์ชีวิตคู่อย่างสง่างามและนั่นคือเกียรติศักดิ์ศรีและเสรีภาพที่แท้จริงครับ
ซิสเตอร์เชื่อว่าในหลักธรรมศาสนาความรักเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาแห่งครอบครัว เรามีพระบิดา เรามี ครอบครัวใหญ่เราเป็นพี่และเป็นน้อง กระบวนการต่างๆที่เราปฏิบัติ กับพี่กับน้องของเราบนพื้นฐานของความรัก ความรักเป็นฐานเมตตาเป็นผล ความผิดพลาดเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่อภัยไม่สิ้นสุดเป็นธรรมชาติของพระเจ้า ซิสเตอร์เชื่อว่าใครๆที่มีธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆก็ตาม ธรรมะนั้นต้องหล่อหลอมคนให้เคารพซึ่งกันและกัน เด็กไม่ใช่เราและเราเคยเป็นเด็กเรามีความกดดันมากมายจากสภาพแวดล้อมในสังคม ข่าวแต่ละวันบางครั้งเราก็ไม่ได้กลั่นกรองว่าถูกหรือผิด จริงหรือเท็จ สิ่งเหล่านั้นกดดันเพราะฉะนั้นในท่ามกลางการปฏิบัติตน เด็กๆและเยาวชนต้องถูกปฏิบัติตนด้วยความเคารพให้เกียรติเข้าใจในบริบทของเขา ไม่เอาประสบการณ์ของเราไปยัดเยียดให้กับเขาแต่ ซิสเตอร์เชื่อว่าการฟังเป็นแม่ของการเรียนรู้ การอยู่กับเด็กเยาวชน อยู่กับคนผิดพลาด การฟังเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นซิสเตอร์เชื่อว่าหลักธรรมศาสนาบนพื้นฐานของความรัก ความเมตตา การให้เกียรติ การให้อภัย และก้าวเดินไปด้วยกัน ด้วยความเข้าใจและใจกว้าง เป็นหลักธรรมศาสนาที่ยังคงใช้ได้ เป็นธรรมะที่ยังคงใช้ได้
ในโลกปัจจุบันนี้ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ทุกๆคนเริ่มงงกันว่าตกลงเราคือใครเราทำอะไรหน้าที่เรามีอะไรบ้างนะคะมันก็เลยเป็นบ่อเกิดของปัญหาที่สร้างความไม่เข้าใจสร้างความแตกแยกสร้างความงุนงงสับสนว่าเฮ้ยวันนี้ สิทธิเรามีอะไรบ้างเสรีเรามีอะไรบ้างแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะคะถ้าซี่มองว่าในมุมมองของหลักธรรมศาสนาเนี่ยค่ะเป็น framework เป็นเพียงแนวทางที่เหมือนกับว่าตบให้เราเข้าสู่เส้นว่าหุยทำประมาณนี้นะนี่คือคำแนะนำไม่ใช่การบังคับ อันนี้พูดในมุมมองที่ตัวเองประสบมาว่าอุ๊ยทำไมเราถึงสนใจในเรื่องของหลักธรรมทำไมหลักธรรมถึงนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เพราะเราสามารถนำมาประยุกต์ได้ค่ะจึงมองว่าการที่เราจะเข้าถึงวัยรุ่น เห็นด้วยค่ะที่เราต้องรับฟังเห็นด้วยที่เราต้องไม่เอาความคิดเราไปใส่ในเขาแต่ก็ต้องทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายทำให้เขารู้สึกว่าอุ๊ยสามารถหยิบมันมาปรับใช้ได้เลยนะคะในเรื่องนี้ก็คือ roles and responsibility มันจะนำมาสู่สิทธิเสรีแล้วก็ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เพราะเมื่อเขารู้ว่าเขาคือใครเขาทำอะไรได้บ้างเขาจะกลับมามองที่ตัวเองว่าแล้วเขาจะทำอะไรให้สังคมได้บ้าง ศักดิ์ศรีของเขาคืออะไร เขาสามารถที่จะสู้เพื่อศักดิ์ศรีใครบ้างในมุมมองที่ถูกต้องนะคะไม่ใช่ในมุมมองที่เอาตัวเองเข้าไปเป็นที่ตั้งนะคะศาสนาหรือหลักธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการที่จะเอามาประยุกต์ให้คนเข้าใจนะคะแล้วก็อยากจะเน้นในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มตามหาว่าจริงๆวันนี้เราไม่ได้มีเพียงหนึ่งบทบาทเราไม่ได้มีเพียงหนึ่งหน้าที่วันนี้ทุกท่านที่อยู่บนเวทีมีหนึ่งบทบาทและหนึ่งหน้าที่เรากลับลงไปเราก็จะมีอีกหลายๆบทบาทและหลายๆหน้าที่เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะสวมหมวกใบเดียวได้ตลอดเวลามันจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรารู้สึกอึดอัด มันก็คือการกลับมาที่ self awareness ตระหนักรู้ในตัวเองอะค่ะเพื่อที่เราจะเข้าใจถึงสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีของเรากลับมาที่ตัวเองก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือสติครับ ตราบใดที่เยาวชนของเราเราสอนให้เขามีสติ รับรองเขาจะไม่ก้าวข้ามก้าวผิดให้เมื่อยตุ้มหรอกครับ เชื่อผมสิครับ ศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ศาสนาเวลานี้มันกลายเป็น visual เป็น virtual ไปแล้ว แต่จะเราต้องการอารมณ์ก็เป็น virtual อารมณ์กับศาสนา virtual แต่ตอนจะทำให้เป็น practical เราต้องมี metaverse เกิดขึ้น นะครับท่านจะได้คงจะเห็น Google Metaverse นี่คือการทำโลกจินตนาการกับโลกเสมือนจริงให้เป็นโลกจริง เราสอนเขายังไงอะครับ นั่นแหละคือปัญหาที่เรามานั่งอยู่ทุกคนนี้ครับ รู้ทั้งรู้ว่ามันผิด ก็ยังคิดอุตริธรรม แสนชอกช้ำด่างลงเหวแม้นมีตะเกียงเคียงข้างกายพระศาสดาเขียนไว้นะครับ ว่ามนุษย์ไม่ต้องไปบอกว่ารอดไหนผิดมันรู้อยู่แล้วสัญชาตญาณมนุษย์มันรู้อยู่แล้วพระเจ้าสร้างมามนุษย์เนี่ยเกิด84ล้านภพเนี่ยรู้อยู่แล้วอะไรผิด แต่ทำเป็นไขสือไม่รู้ว่าไม่ใช่ นั่นเป็นหน้าที่ของเรา ทำยังไง ไม่ใช่บอกผมทำอันนี้ผมทำอันนู้นอย่าหลอกตัวเองเลยครับ รับนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจะแก้ยังไงอยู่ที่พวกเรานะครับ
รอบนี้ขอเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรงนะครับที่เราเจอเรื่องราวของบรรดาเยาวชนหรือผู้ที่เราทำงานด้วยนะครับกับการ มุมมองเรื่องของสิทธิเสรีภาพแล้วก็ศักดิ์ศรีมนุษย์การอาจจะใช้เสรีภาพในทางที่ผิดนะครับหรือว่าการที่ไม่เข้าใจถึงศักดิ์ศรีของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เปิดเสรีครับใครจะพูดก่อนก็แล้วแต่เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ
อาตมาขอยกสิทธิ์ให้อาจารย์มานิต
มีบิดามารดาคู่หนึ่งขอสงวนนาม ซึ่งผม ได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าผมจะไม่ออกชื่อเขาโดยเด็ดขาดจนกว่าชีวิตผมจะหาไม่นะครับ บอกว่าลูกสาวเขาไปทำงานมาแล้วถูกข่มขืน ปรากฏว่าบุตรสาวเขาตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วมาขอคำแนะนำจากผมว่าจะทำแท้งนี่ผิดหรือไม่ผิดตามหลักศาสนาห้ามเอาส่วนตัวมาพูด ผมก็งงเตกเลยครับตอนนี้ ศาสนาซิกเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าสามีภรรยา หาใช่ผู้ร่วมเตียงเคียงข้างหมอนไม่หมายความว่าไม่ใช่ผู้ที่เพียงแต่มีแค่เพศสัมพันธ์นะครับไม่ใช่ สามีภรรยาที่แท้จริงคือผู้ที่มีสองร่างหล่อหลอมเป็นหนึ่งจิตวิญญาณเข้าด้วยกันคือสามีภรรยา ในกรณีที่ลูกสาวของท่านถูกข่มขืนมา ได้มีการ physical attachment เกิดขึ้น แต่ไม่มีการหล่อหลอมทางด้านจิตใจเกิดขึ้น ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยหลักศาสนา ไม่ว่าผม ไม่ว่าคุณในฐานะพ่อหรือไม่ผมในฐานะศาสนาจารย์ ที่จะไปห้ามบุตรสาวของคุณคุณกลับไปบ้านถามบุตรสาวท่านว่า คุณประสงค์จะเก็บบุตรคนนี้ไว้ไหม ถ้าคุณประสงค์จะเก็บบุตรนี้ไว้ คุณก็อธิบายก็ฟังว่าผลที่ตามมาคืออะไร ให้ be logical ถ้าเขาอยากจะเก็บ บุตรไว้ก็สิทธิชอบธรรมของเขาสิทธิมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับสิทธิ เสรีภาพว่าคุณจะทำได้แค่ไหนและผลที่ตามมาคือศักดิ์ศรีคุณจะเหลืออะไร เพราะฉะนั้นการทำแท้งเป็นบาปไม่เป็นบาปผมไม่ทราบ ไม่เป็นการฆ่าคนตายไหมไม่ใช่ พระศาสดาบอกว่า เด็กที่ยังไม่ออกมาดูโลก ถือว่ายังไม่มีชีวิตแล้วแต่มุมมองครับ เหมือนกับ half full กับ half empty แก้วใบเดียวกันบางคนบอกว่าน้ำมีครึ่งหนึ่งอีกบางคนบอกว่าน้ำ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง แต่มันก็คือครึ่งหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็น ในมูลนิธิของคณะของเรา หรือที่ซิสเตอร์เกี่ยวข้องกับในระบบโรงเรียนนะคะเราเกี่ยวข้องกับนักเรียนหญิง เรากำลังกระซิบกันว่าไอ้แก้ปลายเหตุเนี่ยต้นเหตุไม่ถูกแก้ไขนะเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้เราหลังจากที่เรามีโอกาสพบกับเด็กและเยาวชน หลายครั้งซิสเตอร์ก็ต้องเตรียมที่จะบอกกับพวกเขาว่าเขามีสิทธิ์ เขามีศักดิ์ศรีเพราะในมุมมองของศาสนาชีวิตเป็นของพระเจ้าไม่มีใครละเมิดได้ไม่ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่ง และพระศาสนจักรคาทอลิกเรามีทางออกมากมายสำหรับเด็กที่ผิดพลาด ซิสเตอร์เชื่อว่าด้วยประสบการณ์นี้เราสามารถบอกได้ว่าชีวิตทุกชีวิต พระเจ้าได้กำหนดไว้แล้ว หน่วยงานในพระศาสนจักรหน่วยงานในสังคมมากมายที่ให้ทางออกสำหรับแม่ที่ผิดพลาด และ ตลอดระยะเวลาของการทำงานกับเด็กและเยาวชน เราบอกว่าชีวิตสำคัญที่สุด
ครับครับ
คราวนี้งั้นขออนุญาตสั้นๆต่อจากวันนี้ดีใจที่มีทางซิสเตอร์แล้วก็อาจารย์ดรสุชาดาขึ้นมา เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้ยินเสียงของผู้หญิงชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้านหนึ่งที่อาจารย์อาจจะแชร์ทั้งในแง่ของประสบการณ์จริงและข้อเท็จจริงก็คือวันนี้มีความรู้สึกว่าเวลาเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาน้ำหนักของการเทของคนในสังคมมองไปที่ผู้หญิง ฉะนั้นวันนี้แต่ว่าจำเป็นละที่เราจะพูดถึงความเท่าเทียมของความรับผิดชอบในแง่การดูแลไม่ใช่มาสอนแต่ว่าให้ผู้หญิงรักนวลสงวนตัวแต่ไม่สอนให้ผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษเลย วันนี้เด็กๆเยาวชนถูกหลอกลวงไปโดยการรักในรูปร่างตัวเองการมียอดไลค์การมียอดแชร์ใน TikTok ใน Instagram เยอะแยะมากมายสิ่งเหล่านี้ต่างหากซึ่งสุดท้ายมันจะนำไปสู่การโดนหลอกลวงหรือบางทีการที่น้องเองรู้ไม่เท่าทัน ฉะนั้น ถ้าให้ฝากสรุปสุดท้ายแล้วทำยังไงเราจะช่วยกันสร้างโครงสร้างของสังคมไม่ว่าในครอบครัวในองค์กรศาสนาหรือว่าในสังคมไทยให้ช่วยเซฟน้องเหล่านี้จากความสวยงามความดีงามของตัวเขาเองแล้ววันหนึ่งความดีงามที่แท้จริงของเขาจะผลิดอกออกบานมาให้คนในโลกนี้ได้ชื่นชมมากกว่าแทนที่จะเสียรู้หรือรู้ไม่เท่าทันบางคนที่มาหลอกลวงโดยคำป้อยอที่ไม่ดีไม่งามเจริญพร
ถ้าทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย เราดูหลักศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรมของความเป็นไทย ในอดีตเนี่ย คนไทย ในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยเขาค่อนข้างจะ สุภาพ แล้วก็มีสัมมาคารวะ แต่เวลาผมสอนเด็กผมบอกว่าลูกๆครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลูกเสพลูกบริโภคในเรื่องของการดูละครดูภาพยนตร์เนี่ย ผมสรุปได้3เรื่องผมขออนุญาตนะละครก็คือการสร้างสรรค์ แล้ว มันก็ผ่อนคลายแต่หนีไม่พ้นอยู่3เรื่องที่จะทำให้วัฒนธรรมไทยหรือคำสอนของศาสนาแก้ได้ยากมากก็คือ1นุ่งน้อยห่มน้อย 2สามีภรรยาในครอบครัวทะเลาะกัน แล้วก็3ในเรื่องของการแย่งคู่ครอง มันเป็นการที่บอกว่าเด็กฟังและเด็กดูทุกวันเนี่ยสื่อนี้แหละที่จะทำให้อะไรครับสะท้อนกลับมาสู่สังคมและเด็กในปัจจุบันก็กลายเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาเราไปสอนเราไปบอกเด็กก็ไม่ฟังเวลาเรานำคำสอนไปบอกอิสลามสอนไม่ให้เข้าใกล้ในเรื่องของผิดประเวณี เด็กก็บอกหนูรู้ว่าจะทำยังไงให้ไม่ท้องครับครู มันกลายเป็นเรื่องที่บอกว่าเมื่อกี้ได้ฟังท่านประธานบอกว่าพระคุณเจ้าบอกว่า มันเป็นการที่มีผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งบอกว่าก็วิธีปกป้อง แต่วิธีหนึ่งทำไมเราไม่บอกว่างั้นไม่ทำดีกว่าไหม มันก็จะพยายามที่จะบอกว่าทั้งคนทำงานศาสนาทั้งคนที่ช่วยเหลือแก้ไขเหนื่อยกันทุกฝ่ายแต่สุดท้ายก็คือว่าให้เราคิดว่าทุกคนคือ ลูกหลานเรา ทุกคนคือเยาวชนของเราถ้าไม่ให้มันเกิดปัญหาเราก็ไม่ต้องมาแก้แต่ถ้ามันถึงวิธีแก้เราต้องไม่ซ้ำเติม แล้วเราต้องให้อภัยและให้กำลังใจให้เขามีชีวิตอยู่นี่คือหน้าที่ของเราทุกคนครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วไม่มีใครอยากจะพลาดพลั้งผิดไปโดยเฉพาะผู้ที่ยังอ่อนประสบการณ์คือเยาวชนและเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งโจทย์ตรงนี้ว่าชีวิตมีคุณค่าเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาดีที่สุดนั้นก็คือการออกไปป้องปราม แต่ถ้า มันปัญหามันเกิดขึ้นเราก็ต้องรองรับ นะครับมีทั้งเชิงรุกมีทั้งเชิงรับเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะที่พระเยซูเนี่ยพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการไถ่กู้การให้ความรักและศักดิ์ศรีคุณค่าของมนุษย์นั้นการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมีเสมอ นะครับสำหรับคนที่พลาดพลั้งผิดจะเนื่องด้วยเขาเดินเข้าหาปัญหาหรือสังคมทำร้ายเขานะครับสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะหนุนใจเขาเรียกว่าหนุนเสริมชีวิตและความเชื่อก็คือหลักการที่เราจะหนุนใจเยาวชนเนี่ยผมคิดถึง3คำนี้นั่นก็คือเรื่องของการกลับใจใหม่ คิดถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ คิดถึงเรื่องของการหนุนใจเสริมสร้างเขาด้วยคำสอน นะครับกลับใจใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็หนุนใจใหม่ครับผมขอบคุณครับ
เวลาเราไปรับฟังเนี่ยค่ะเราจะได้ยินแค่2อย่าง อย่างแรกคือเราจะได้ยิน fact ซึ่งคือข้อเท็จจริง อย่างที่สองเราจะได้ยินสิ่งที่เรียกว่า excuse หรือข้ออ้าง ถูกไหมคะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราคนมักจะพูดเรื่องของข้ออ้างออกมาเสมอ ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะ1 2 3 4 5เกิดขึ้นเพราะคนคนนั้น1 2 3 4 5แต่จะไม่เคยกลับมามองว่าแล้ว fact ที่เกิดขึ้นจริงๆคืออะไร action หรือว่าพฤติกรรมที่เราทำคืออะไรที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะอันนี้ไม่ได้ทำให้กลับมาโทษตัวเองแต่กลับมาตระหนักรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเนี่ยเราก็ควรจะฟังให้ออกว่าอันเนี้ยเขากำลัง พูดถึงข้ออ้างหรือเขากำลังพูดข้อเท็จจริงให้เราฟังนะคะทีนี้เนี่ยค่ะพอเราฟังแล้วสิ่งที่ยากที่สุดลำดับต่อมาคือการทำให้เขายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว นะคะในหลักธรรมศาสนาเราเรียกว่า acceptance ก็คือการยอมรับมันเกิดขึ้นแล้วกลับไปแก้ได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะเราโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เขาเรียกว่าสิ่งที่เรา control ได้อะไรที่เรา uncontrol เนี่ย ศาสนาก็บอกว่าเรา ignore ในสิ่งที่เรา uncontrol ไปแต่สิ่งที่เรา control ได้ให้ accept แล้วมองต่อว่า action สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปคืออะไร เมื่อรู้แล้วว่า action นี้เกิดจากอะไร control หรือว่า action ต่อไปของเราควรจะเป็นอะไร สิ่งนั้นคืออะไรคะสิ่งนั้นเรียกว่าทางเลือกหรือ choice เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะทำอะไรถูกไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเรา มันกระทบกับคนรอบข้างไหมมันเบียดเบียนคนรอบข้างเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่เราควรจะปลูกฝังให้เขารู้จักคิดก่อนที่จะทำนะคะก็คือ think before action และอีกอย่างหนึ่งก็คือการโทษว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้เรามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ค่ะโชคชะตาฟ้าลิขิต control ไม่ได้ แต่สิ่งที่ control ได้คือ action ที่เราจะทำต่อจากนี้ก็คือ decision หรือว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยค่ะที่จะทำให้เกิดชีวิตที่เราอยากจะออกแบบชีวิตที่เราอยากได้มันมาจาก destiny บวกกับ decision นะคะและ decision นั้นก็คือมาจากปัญญาหรือว่าสมองของเราที่รู้เท่าทัน นะคะเพราะฉะนั้นที่อยากจะฝากสั้นๆไว้เท่านี้กันค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เป็นช่วงเวลา 2 ชั่วโมงมาครับที่ได้รับทั้งข้อคิดที่ดีนะครับ ได้รับ ความรู้ที่น่าสนใจนะครับ คงต้องขอขอบคุณพระมหานภันธ์สันติพัทโทนะครับ ผู้แทนศาสนาพุทธดรมิตร ดาราฉายผู้แทนศาสนาอิสลามนะครับศาสตราจารย์สุรพันธ์พุ่มพวงผู้แทนศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะครับซิสเตอร์กานิกาเอี่ยมไทยสงฆ์ผู้แทนศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกดรสุชาดาปราเตียนะครับผู้แทน สมาคมฮินดูสมาร์ทแล้วก็อาจารย์มานิตสัจมิตรผู้แทนศาสนาซิกนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ
ทางทฤษฎีประสบการณ์ของชีวิตเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณในคำแบ่งการแบ่งปันของท่านทั้ง6ท่านนะครับที่ ได้ มีทั้งทฤษฎีและประสบการณ์ของชีวิตจริงๆที่ แต่ละท่านได้ประสบมานะครับแล้วก็ทำให้เราเห็นว่า เราศาสนาต่างๆนั้นต่างก็พยายามที่จะดูแลประชากรของพระเจ้า ในประเทศไทยของเราโดยเฉพาะพวกเยาวชนนะครับพ่อก็รู้สึกดีใจ ในงานที่ท่านได้แบ่งปัน และสุดท้ายก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้มีโอกาสได้รับเชิญมาเปิดและปิดงานในวันนี้นะครับใน ฐานะที่เป็นประธานของคาริตัสหรือฝ่ายสังคมจึงรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่ท่ามกลางพวกท่านในวันนี้ดังนั้นก็ขออีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณทุกท่านและทั้งที่บ้านและที่ในห้องนี้นะครับที่ รับฟังอยู่และหวังว่าท่านจะได้สิ่งดีๆสำหรับไปปฏิบัติในชีวิตและเยาวชนเราก็จะเห็นว่าพวกเราที่ อยู่เคียงข้างพวกเยาวชนนั้นก็ห่วงใยเยาวชนของเราเพราะฉะนั้นขอโอกาสนี้ ขอพระเจ้าอวยพรวิทยากรทุกๆท่านและครอบครัวของท่านและท่านผู้ฟังทุกๆคนนะครับพระเจ้าอวยพรท่านครับ